สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ รวมทั้งพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ที่มาร่วมประชุมอธิษฐานด้วยกันในค่ำคืนนี้ ในคืนวันพุธทุกคืนวันพุธของคริสตจักรเขาหินซ้อนเราจะมี ร่วมกันมาร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในพระวจนะคำของพระเจ้า ที่ผมอยากจะนำมาถึงพวกเราก่อนที่เราจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 12 บอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อพระเยซูตรัสกับประชาชนอีก พระองค์ตรัสว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามา จะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต พระเยซูตรัสกับประชาชนอีกว่า พระองค์ตรัสว่าเราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืดเลย แต่จะมีความสว่าง แห่งชีวิต วันนี้ที่เรามาอยู่ร่วมกัน มานมัสการมาร้องเพลงมาอธิษฐานร้องทูลเพราะเรารู้ว่าเราอยู่ในความสว่างแล้ว เรามีความสว่างที่จะส่องนำชีวิตของเราแล้วเราไม่ได้อยู่ในความมืดที่ต้องงมหาสิ่งต่างๆอีกต่อไปแล้ว เราเห็นทุกอย่าง เห็นสัจธรรมเห็นความจริงโดยองค์พระเยซูเจ้า ผมอยากจะชวนเรามาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับเราเข้ามาสรรเสริญครับ เข้ามาสรรเสริญด้วยใจโมทนาพระคุณเราจะเข้ามาด้วยการร้องเพลง เราจะร้องวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปรีและยินดีในพระองค์เราจะเข้ามาสรรเสริญด้วยใจโมทนาพระคุณเราจะเข้ามาด้วยการร้องเพลง เราจะร้องวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ชื่นชมยินดีด้วยกันครับ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเปรมปรีและยินดีใน พระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปีและยินดีในพระองค์มาเถิดให้เราพากันไป มาเถิดให้เราพากันไปยังภูเขาของพระเจ้าที่พระนิเวศของพระองค์มาเถิดให้เราพากันไปมาเถิดให้เราพากันไปยังภูเขาของพระเจ้าที่พระนิเวศของพระองค์พระองค์จะทรงนำเราพระองค์จะทรงนำในมันคา และเราจะเดินในทางพระองค์ และพระธรรมจะออกมาจากซีโยนและพระดำรัสของพระองค์จากเยรูซาเล็มมาเถิดให้เราพากันไป มาเถิดให้เราพากันไปยังภูเขาของพระเจ้าที่พระนิเวศของพระองค์มาเถิด มาเถิดให้เราพากันไปยังภูเขาของพระเจ้าที่พระนิเวศของพระองค์พระองค์จะทรงนำเราพระองค์จะทรงนำในมันคา และเราจะเดินในทางพระองค์ และพระธรรมจะออกมาจากซีโยนและพระดำรัสของพระองค์จากเยรูซาเล็มเรานำเสียง เรานำเสียงการสรรเสริญ มายังวิหาร ของพระองค์เรานำเสียง เรานำเสียงการสรรเสริญ มายังวิหารของพระองค์ เราถวายคำโมทนา เป็นเครื่องบูชา แด่พระผู้เป็นเจ้าเราถวายคำสดุดี เป็นเครื่องบูชา แด่พระองค์เรานำเสียงของเรามาสรรเสริญเรานำเสียงการสรรเสริญ มายังวิหารของพระองค์เรานำเสียง เรานำเสียงการสรรเสริญ มายังวิหารของพระองค์ เราถวายคำโมทนา เป็นเครื่องบูชา แด่พระผู้เป็นเจ้าเราถวายคำสาดุดี เป็นเครื่องบูชา แด่พระองค์ข้ายินดี ข้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าว่า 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 ไปไหนครับ ให้เราไปยังนิเวศพระเจ้าเถิดข้ายินดีอีกครั้งหนึ่งข้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าว่า ข้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าว่า ข้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าว่า ให้เราไปยังนิเวศพระเจ้าเถิดไปทำอะไรร้องบทเพลงด้วยกันร้องบทเพลงสาธุการแด่พระเจ้า ร้องบทเพลงสาธุการแด่พระเจ้า ร้องบทเพลงสาธุการแด่พระเจ้า ให้เราไปยังนิเวศพระเจ้าเถิดร้องบทเพลงอีกครั้งหนึ่งร้องบทเพลงสาธุการแด่พระเจ้า ร้องบทเพลงสาธุการแด่พระเจ้า ร้องบทเพลงสาธุการแด่พระเจ้า ให้เราไปยังนิเวศพระเจ้าเถิดมายังนิเวศของพระเจ้าต้องจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญ ด้วยร้องเพลงสรรเสริญและสดุดี จากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าจงปราศัยจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญ ด้วยร้องเพลงสรรเสริญและสดุดี จากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณ พระเจ้าเพราะพระได้ประทานสิ่งดีๆในชีวิตเรา พระองค์เอาพระทัยใส่ทุกอย่างก้าวเดินและทรงยืนอยู่เคียงข้างเราฮาเลลูยา ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู ยาพระองค์ทรงให้สิ่งดี สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพร ระได้ประทานสิ่งที่ดีในชีวิตเรา พระองค์เอาพระทัยใส่ทุกอย่างก้าวเดินและทรงยืนอยู่เคียงข้างเราร้องฮาเลลูยาด้วยกันครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู ยา เพราะพระองค์ให้สิ่งดี สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัย ร้องโฮสานา ร้องโฮสานาร้องโฮสานาร้องโฮสานาแด่องค์พระ ร้องโฮสานาร้องโฮสานาร้องโฮสานาแด่องค์พระเยซู จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเป็นปีและยินดีในพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าอีกครั้ง ขอบพระคุณ พระเจ้าเพราะพระได้ประทานสิ่งที่ดี ในชีวิตเรา พระองค์เอาพระทัยใส่ทุกอย่างก้าวเดินและทรงยืนอยู่เคียงข้างเราฮาเลลูยา ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู ยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู ยา พระทรงให้ สิ่งดี แก่ทุกทุกคน ตามน้ำพระทัยของพระองค์พระทรงให้สิ่งดี พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคน ตามน้ำพระทัยของพระองค์ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงให้สิ่งดีแก่เราทุกๆคน เริ่มจากชีวิตร่างกายที่เรามีอยู่ ข้าวปลาอาหาร ปากที่เรายังสามารถกินได้ เรายังมีจมูกและยังมีลมหายใจได้เรายังมีตาและยังสามารถมองเห็นได้เรายังมีอากาศที่บริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงให้เราเรายังมีกำลังที่เรายังสามารถที่จะทำงานหาเลี้ยงชีพในชีวิตของเราได้ พระบิดาเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณและความรักที่พระองค์ทรงให้กับเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีๆต่างๆที่พระองค์ทรงให้กับเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของเราให้เราได้เห็นและเราไม่ได้งมอยู่ในความมืดที่ไม่รู้จะไปทางไหนแต่เรารู้ว่าพระองค์จะเป็นโคมส่องเท้าให้กับเราในการที่เราจะก้าวเดินในแต่ละวัน พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในพระธรรม1ยอห์นบทที่5ข้อที่20บอกว่าและเรารู้ว่าพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาแล้ว และสิ่งที่พระองค์ทำคือพระองค์ประทานปัญญาสติปัญญาแก่เรา เพื่อให้เรารู้จักพระองค์ผู้ทรงสัตย์จริง และเราอยู่ในพระองค์นั้น โดยอยู่ในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ องค์พระเยซูคริสต์นี่แหละเป็นพระเจ้าแท้ และเป็นชีวิตนิรันดร์อาเมนไหมครับ องค์พระเยซูคริสต์นี่แหละเป็นพระเจ้าแท้ และเป็นชีวิตนิรันดร์ ผมอยากจะชวนเรามาร้องเพลง นี้ด้วยกันครับ ดวงวิญญาณเราข้าพระองค์ ชื่นชม กราบก้มนมัสการดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณเราข้าพระองค์ชื่นชม กราบก้มนมัสการพระเจ้าแห่งสวรรค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ เหนือนามอื่นใดทั่วในแหล่งล่าสากลพระเจ้าแห่งสวรรค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามอื่นใดทั่วในแหล่งล่าสากลพระองค์เป็นพระผู้ทรงสร้าง พระทรงเป็นพระผู้ทรงสร้าง ทั้งในโลกล่างและนภาสร้างดินสร้าง ฟ้ามหาสมุทร และสร้างมนุษย์หญิงชายทุกคนสร้างดินสร้างฟ้า มหาสมุทร และสร้างมนุษย์หญิงชายทุกคนดวงใจเราขอบคุณพระองค์ ดวงใจเราขอบคุณพระองค์พระผู้ทรงสร้าง จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาล ดวงใจเราขอบคุณพระองค์พระผู้ทรงสร้าง จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลพระองค์โปรดประทานอาหารและลมหายใจของดีมากมายให้เราได้ใช้ได้กินพระองค์โปรดประทานอาหารและลมหายใจของดีมากมายให้เราได้ใช้ได้กินนับพระคุณจบไหมครับ จะนับพระคุณนับไม่จบสิ้น เพราะทั่วฟ้าดินมีแต่พระคุณพระเจ้าเท่านั้น ทรงสมควรรับการขอบคุณจากปวงข้านี้ร่ำไปพระเจ้าเท่านั้นผู้ทรงสมควรรับการขอบคุณจากปวงข้านี้ร่ำไปใจข้าหนึ่ง ใจข้าหนึ่งซาบซึ้งพระคุณ ยิ่งใหญ่ มากมายเหลือจากคณา ใจข้าหนึ่งซาบซึ้งพระคุณ ยิ่งใหญ่ มากมายเหลือจากคณา พระองค์โปรดตามหา ช่วยพา ลูกกลับ รับความเมตตารอดชีวาก็เพราะพระคุณพระองค์โปรดตามหา ช่วยพา ลูกกลับ รับความเมตตารอดชีวาก็เพราะพระคุณ องค์พระเยซูท่านโปรดเกื้อหนุน พระองค์ลงทุนยอมสิ้นพระชนช่วยพาให้พ้นจากพ้นกรรมบาปลูกจึงก้มกราบด้วยใจซาบซึ้งพระคุณช่วยพาให้พ้นจากพ้นกรรมบาปลูกจึงก้มกราบด้วยใจซาบซึ้งพระคุณดวงใจเราขอบคุณ ดวงใจเราขอบคุณพระองค์พระผู้ทรงสร้าง จักรว ลกว้างใหญ่ไพศาล ดวงใจเราขอบคุณพระองค์พระผู้ทรงสร้าง จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลพระองค์โปรดประทานอาหารและลมหายใจของดีมากมายให้เราได้ใช้ได้กินพระองค์โปรดประทานอาหารและลมหายใจของดีมากมายให้เราได้ใช้ได้กิน จะนับพระคุณ จะนับพระคุณนับไม่จบสิ้น เพราะทั่วฟ้าดินมีแต่พระคุณพระเจ้าเท่านั้นผู้ทรงสมควรรับการขอบคุณจากปวงข้านี้ร่ำไปพระเจ้าเท่านั้นผู้ทรงสมควร รับการขอบคุณจากปวงข้านี้ร่ำไป พระเจ้าทรงรักเราที่สุด เหนือมหาสมุทร กว้างใหญ่ไพศาลพระพรทั้งหลาย ได้ประทาน สลึงคารสิ่งของ ทุกประการ เป็นของประทานมาจากพระองค์ ด้วยพระคุณกรุณมั่นคง ข้าทั้งหลายขอน้อมกายลง ขอบพระคุณพระองค์จนสิ้นลมปราณทุกคนข้าโมทนาคุณท่าน ด้วยใจมั่นทุกวันตลอดไป ทุกคนข้าโมทนาคุณท่าน ด้วยใจมั่นทุกวันตลอดไป พระบิดาบุตรพระวิญญาณขอทรงบันดาลช่วยศิษย์ทั้งหลายข้านี้ล่วงล้ำคำหยาบคายบางครั้งหลงคิด ผิดกายใจ พระองค์ทรงได้เมตตาปราณี โปรดอภัยโทษไท ทันที ช่วยทุกคน หลุดพ้นโลกี ทุกคนยินดีสารภาพกลับใจ คุณล้ำค่าเหลือขนานับได้ ไม่มีใคร จะเทียบเทียมทัน คุณล้ำค่าเหลือขนานับได้ ไม่มีใคร จะเทียบเทียมทัน บิดา ผู้ทรงเจริญข้าขอสรรเสริญพระคุณทุกวัน ขอถวายเสียงพร้อมเพรียงกัน หญิงชายแซ่ซ้องสาธุการ ด้วยเสียงประสานถวายเกียรติบิดา ข้ารักพระองค์มากนักหนา ข้าทั้งหลายมีใจศรัทธา ต่อพระบิดาสุดชีวิตจิตใจ คำทูลกล่าวขอพระเจ้าสดับ โปรดทรงรับคำขอบพระคุณ คำทูลกล่าวขอพระเจ้าสดับ โปรดทรงรับคำขอบพระคุณ คำทูลกล่าวขอพระเจ้าสดับ โปรดทรงรับคำขอบพระคุณ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาที่พระองค์ทรงมีให้กับเรา ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้แต่ผู้เดียวในชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์ทรงเป็นที่พระองค์ทรงเป็นคำตอบให้กับเราในทุกๆเรื่อง พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราเองจะไม่หนีจากพระองค์ พระบิดาเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นทุกอย่างในชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราจะระลึกถึงพระวจนะคำของพระองค์อยู่เสมอ ขอพระองค์ทรงโปรดที่เจิมผู้รับใช้ของพระองค์ในการที่จะกล่าวพระวจนะคำของพระองค์ ในการที่จะสอนที่จะเตือนเราในค่ำคืนนี้ ขอโปรดให้เราเองจะเติบโตขึ้นโดยพระคำของพระองค์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา อธิษฐานขอมอบ ทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอเชิญอาจารย์วิชัยครับ